สอนงานยังไงให้ลูกน้องรักนะครับ ไม่ยากครับ เรื่องแรกรู้ก่อนครับว่าเรากำลังสอนอะไร องค์ความรู้ที่คุณจะถ่ายทอดนั้นได้เนี่ยต้องเป็นองค์ความรู้ที่คุณรู้ไม่ใช่แค่ระดับ knowledge แบบ knowledge คืออะไรครับคุณอ่านหนังสือมา คุณฟังคลิปมาแล้วคุณรู้แล้วนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรถ่ายทอดให้ทีม แต่มันควรเป็นความรู้ที่คุณตกผลึก คุณย่อยมันไม่พอครับ คุณต้องลงมือทำพอคุณลงมือทำคุณจะเจอว่าไอ้ความรู้กับหน้างานจริงมันไม่เหมือนกัน จนคุณได้ประสบการณ์ที่คุณลงมือทำไปแล้ว นั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณเรียกได้ว่าองค์ความรู้ที่แท้จริง ใน step ที่ 2 ครับ มันเป็นมุมของการให้องค์ความรู้ ผมขอแบ่งง่ายๆ เป็น 4 วิธีแล้วกันครับ เรื่องแรกครับเราเรียกว่า on the job training คือสอนงานแบบหน้างานเลยอ่ะน้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นการ mentoring ก็ได้นะครับคือเป็นพี่เลี้ยงอ่ะพาประกบดูไปอ่ะอย่างนี้ทำอย่างนี้แก้อย่างนี้นะครับอยู่ข้างๆเขาแล้วถ้าคุณอยากให้ลูกน้องรักนะครับอย่ามัวแต่ด่าแต่คุณต้องชมด้วยนะ ถ้าคุณบอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี คุณกำลังสร้าง pain หรือสร้างความเจ็บใจในใจเขาในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณเตือนเขาด้วย และคุณชื่นชมเขาด้วย มันเป็นการ balance ให้คนคนนั้นยังพัฒนาได้อยู่ อันที่2ครับผมเรียกเลยว่าเป็น official training คือคุณเตรียมสไลด์ คุณเตรียมเนื้อหาทั้งหมดแล้วคุณสอนแบบสอนรวดเดียวเลย เรียนพร้อมกัน 10 คน เรียนพร้อมกัน 20 คนก็เป็น training ก็ได้ อันที่ 3 ครับเราเรียกว่า consulting ปัญหามันคืออย่างนี้นะน้อง 1 2 3 4 เราต้องแก้ตามนี้นะครับ คุณใช้ consulting ได้ครับ เวลาคุณต้องการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว เราต้องการแก้ปัญหานั้นแบบทันทีนะครับ consulting ก็จะตอบโจทย์ 3 สิ่งนี้ครับจะทำให้ลูกน้องของคุณเป็นผู้ตามที่ดี เขาจะเรียนรู้และเขาก็จะเติบโตได้ดี แต่ทักษะอันที่4ครับที่ผมอยากจะฝากไว้ คือทักษะการตั้งคำถามให้ลูกน้องตอบได้ด้วยตัวเขาเองครับ มันจะมีบางกระบวนการครับที่คุณเองอยากให้ลูกน้องของคุณเนี่ยคิดได้ด้วยตัวเองอ่ะไม่ใช่ถามเรื่อยๆคิดอะไรไม่ออกก็มาถามคิดอะไรไม่ออกก็มาถาม ทักษะที่ 4 ไม่ใช่ทุกคนทำเป็นครับเพราะกระบวนการที่ 4 ที่เราถามให้เขาคิดเองเป็นเนี่ยเขาเรียกว่ากระบวนการโค้ชครับและไอ้กระบวนการโค้ชอันนี้แหละครับคุณต้องถูกฝึกการฟังให้ลึกสะท้อนให้เก่งและถามให้เป็น ผมต้องบอกงี้ครับว่าหลักสูตรการโค้ชมันค่อนข้างต่างกับไอ้3อันแรกเพราะว่าอันแรกอ่ะคุณสร้างผู้ตาม และอันที่4ครับโอใช้สร้างผู้นำ